TOYOTA YARIS นะคะ ATIV เครื่อง หนึ่งจุดสอง S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ชุดแต่งเทียดีสวยมากนะคะ ขาวแดงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นระบบ push start นะคะ เหลือเพียงแค่ สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ วันนี้ก็มาพบกันประจำสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกเช่นเคยเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยมากแล้วก็เป็นรถที่ยอดฮิตเลยนะคะ ในของปีนี้นะคะ นี่เลยจะเป็น TOYOTA YARIS นะคะ ATIV เครื่อง หนึ่งจุดสอง S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้เลยบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูนะคะว่าเจ้าตัว Yaris คันนี้มีออปชั่นอะไรบ้าง แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยสวยมากน้อยเพียงใดไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะมาดูนะคะกับเจ้าตัว Yaris ATIV ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าออกรูปลักษณ์มาได้ค่อนข้างที่สวยหรูดูสปอร์ตมากนะคะ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านหน้าของเขาเลยนะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นตัวหลอดโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้จากศูนย์เลยเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ยังจะออกแบบมาตัวนี้จะเป็นไฟ Daytime Running นะคะ เป็นตัว แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เอาไว้เวลาส่องเวลามีฝนตกหรือว่าหมอกควันนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ด้านหน้าของเขาเนี่ยออกแบบมาตัวนี้โลโก้นะคะ Toyota ก็คือเป็นส่วนในส่วนของตัวโครเมียม แล้วก็ตัดด้วยตัวไฟเบอร์พลาสติกสีดำนะคะ ให้มันดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ให้มันดู smooth กับเจ้าตัวสีรถก็คือเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งมันตัดกันได้ดีมากเลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ ระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็ยังจะมีในส่วนของ ตัวช่องอากาศระบายความร้อนนะคะ จากภายในให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะผลิตเป็นในส่วนของตัวพลาสติกไฟเบอร์แข็งอย่างดี ทนแรงกระแทกได้ดีมากนะคะกันรอยขีดข่วนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตก็คือเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี สวยมากนะคะ ขาวแดงนะคะ แล้วก็มีดำนะคะ ตัดกันซึ่งมันดูโอเคมากเลย อันนี้คือบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยคือ ชอบใจแน่นอนนะคะ คือรอบคันของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีที่ติเลย คันนี้รถสวยเดิมๆเลยนะคะ บอดี้เดิมด้วย รับประกันตัวบอดี้เลย ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้นะคะของเขานี่ก็จะเป็นยางปีใหม่นะคะ ตัวยางขอบ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางเต็มๆเลย ขับยาวๆนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะรอยนี่เลยก็จะเป็นของชุดแต่ง ที อาร์ ดี ได้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ซึ่งตัว S เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวตัวท็อปแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีท็อปสุดก็คือจะเป็น S Plus นะคะ แล้วก็ออกแบบมานะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัดสีดำนะคะ ให้มันโทนสลับกับตัวสีรถค่อนข้างที่ match กัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวนะคะ มองข้างตรงนี้เลยนะคะ สวยมาก คือหลักๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นชุดแต่งของเจ้าตัว ที อาร์ ดี เนี่ยก็จะมีส่วนของตัวสีเขาดำแดงแล้วก็ขาวนะคะ ซึ่งของ Toyota เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตัวมือจับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกันแรงกระแทกแล้วก็กันรอยสนิมอย่างดีเลยนะคะ รอบคันจะเป็นตัวสีขาวนะคะ โทนสีขาวทั้งคันเลยนะคะ สวยมาก บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวซีดานนะคะ รถสี่ประตูนะคะ ก็คือบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นสไตล์รถเก๋งสี่ประตูก็คือแนะนำคันนี้แล้วที่สำคัญเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คือประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เดินทางไกลเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าด้านหลังท้ายนะคะ ออกแบบไฟตัวนี้มานะคะ ค่อนข้างที่สวยมากนะคะ ให้มาดู smooth กันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้ของเขาเลย Yaris ATIV นะคะ รุ่นย่อยของเขาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัว S ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างนะคะ ด้านท้ายตัวนี้จะติดตัวสปอยเลอร์มาให้นะคะ ตัวนี้เป็นให้มันดูอ่าสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะเป็นตัวพลาสติกไฟเบอร์อย่างดีนะคะ อันนี้ก็คือสวยเลยนะคะ คือลูกค้าเอาไปแล้วไม่ต้องมาแต่งเติมอะไรแล้ว แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ให้มาสองจุดเลยนะคะ ด้านล่างท้ายนี้ก็ยังเป็นตกแต่งสเกิร์ตอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือรอบคันเลยนะคะ จะตัดกันด้วยกันอย่างที่โบแจ้งนะคะ จะมีดำขาวแล้วก็แดงถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี เนาะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะว่ามีออปชันอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ กล้องมองหลังนะคะ เราจะมีมาให้นะคะ อันนี้ก็คือจะติดมาจากศูนย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ตัวนี้ไม่มีติดแก๊สนะคะ ด้านท้ายอ่า ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ ซึ่งตัวใหม่ล่าสุดที่เขาจะทำมานะคะของ Toyota เนี่ยเขาเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นในส่วนของตัวยางรันแฟตแล้ว ซึ่งมันจะมีในกรณีให้เราเติมลมยางนะคะ ตัวนี้จะมีอุปกรณ์ตัวนี้มาให้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเปลี่ยนล้อแม่แรงต่างๆ อันนี้คือมีให้แต่ยางอะไหล่ไม่มีนะคะ บางทีลูกค้าเนี่ยตกใจนะคะ ว่าอ้าวยางอะไหล่หายไปไหน คืออันนี้แจ้งเลยว่าจากศูนย์เดิมนะคะ รุ่นนี้ตัวใหม่แล้วจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็คือประหยัดพื้นที่ให้กับเรา อันนี้ก็จะเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีลเดิมจากโรงงานเนาะ สีเดิมนะคะ อันนี้สีเดิมเลย รถไม่มีแกะนะคะ ท้ายไม่มีโดนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบอดี้เดิมๆเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเนาะ นี่เลย รถสวยค่ะ คือเม็ดอาร์ตมันก็ยังคงอยู่ ส่วนด้านข้างเนี้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของตัวล็อกนะคะ ตัว เวลาเราถือรีโมทเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ล็อกมือผ่านมือได้นะคะ แต่ว่ารีโมทต้องอยู่ใกล้ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกัน เราดูนะคะในส่วนของตัวหน้าเครื่อง ตัวหน้าเครื่องของเขานะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องเดิมบล็อกเดิมนะคะ จากศูนย์เลยยังไม่มีการแกะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเดิมๆเลยนะคะน็อตยังดีค่ะเนี่ยตะเข็บรอยอาร์ตอะไรมันก็ยังคงสภาพเดิมๆเลยนะคะ รูเหลี่ยมคมคือก็ยังมีแบบเดิมๆเพราะว่ารถคันนี้คือค่อนข้างที่ สวยมากนะคะ เพราะมันยังเป็นรถปีใหม่อยู่เลยนะคะ นี่ คานก็เป็นยังคานเดิมนะคะ ยังไม่ได้มีคานแกะเปลี่ยนคดเคี้ยวอะไรเลย นะคะ คือตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่โอเคมากๆแล้วตัวใหม่นะคะ ก็คือเขาทำมาก็คืออัตราการเร่งเนี่ยคือดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้รถค่อนข้างที่มีการพัฒนาในส่วนของตัวเครื่องหรืออัตราการเร่งของเจ้าตัว Toyota Yaris ตัว เอ ที เนี่ยเขามีการพัฒนานะคะ เพื่อให้กำลังการเหยียบอัตราเร่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าออปชันเขาเป็นแบบไหนกัน มาค่ะ เรามาดูนะคะด้านภายในของเจ้าตัว Toyota Yaris ATIV ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู ตัวนี้มันจะเป็นระบบ Push Start นะคะ ก็คืออ่าตุ่ม Push Start จะอยู่ด้านขวามือของโบเนี่ยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ศึกษาได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานนะคะ วัยนักศึกษาหรือว่า ผู้สูงวัยก็ยังสามารถขับได้ เพราะว่าเป็นรถที่ขับง่ายมากๆนะคะ ลูกเล่นฟังก์ชันไม่ยุ่งยากนะคะ เป็นรถที่ขับง่ายเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังเย็บด้ายแดงมาอย่างดีเลยนะคะ จากศูนย์เนี่ยคือสวยมากนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวรอยถลอกรอยอะไรเลย คือมันค่อนข้างที่แน่นหนามาก แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยปรับมัลติฟังก์ชันนะคะ ซึ่งมันจะมีในส่วนของตัวโหมดอะไรต่างๆ ให้เราได้ดูอยู่ด้านนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอก็เป็นจอสัมผัสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถนะคะ เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ มันจะมีฟังก์ชันให้เราได้เลือกนะคะ กดแบบสัมผัสได้เลยนี่นะคะ สามารถบลูทูธได้นะคะ รับเสียงรับสายโทรศัพท์ ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลย มีมัลติมีเดียต่างๆ คือคือง่ายมากนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ โซนแอร์ แอร์เย็นมากนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญแอร์เนี่ยมันเป็นระบบออโต้ ซึ่งตอนนี้เราสามารถปรับระดับความเย็นความลมตรงนี้ได้เลยนะคะ องศาเราปรับโซนนี้ได้เลยนะคะ เป็นตัวไมล์ดิจิตอลให้เราเห็นแล้วนะคะ ว่าตรงไหน นะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกใส่ของต่างๆ อันนี้ของจุใส่ได้จุมากนะคะ อ่ะ อันนี้จะมีในส่วนของตัวกระจกนะคะ อ่ะ กระจกจะมีให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ แยกโซนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟหน้าเก๋ง ใช้ได้ปกติ อันนี้โบให้ดูเลยนะคะ เปิดปิดง่ายนะคะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีในส่วนของกล้องมองหลัง อ่ะ เดี๋ยวโบจะทำให้ดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราดูนะคะ เวลาเราถอยหลังเราเหยียบเบรกนะคะ กดมาที่ตัว อาร์ อ่ะ นี่ไงคะ อันนี้ก็คือสามารถมองหลังได้ในกรณีแบบว่ามองกระจกไม่ถนัดก็สำหรับคนที่มองผ่านตัวนี้ได้เลย ผ่านจอได้เลย มันสามารถเห็นได้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ด้านหลัง ซึ่งเราจะได้แบบปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เบรกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือนะคะ ด้านท้าย อ่า ตัวนี้ไฟ กลางเก๋งนะคะ ตัวนี้ไฟกลางก็ใช้ได้ปกติค่ะ ก็คือ ไม่มีอันไหนเสียอันไหนดับนะคะ อันนี้คือเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังของเขาก็จะเป็น หนัง เอ่อ นิ่มๆนะคะ ไม่แข็งไม่กระด้างเกินไป แล้วก็ตัดด้วยด้ายแดงนะคะ ด้วยสไตล์ของ ที อาร์ ดี ก็จะเป็น อ่า เบาะหนังสีดำตัดขอบด้ายแดงนะคะ ถ้า ที อาร์ ดี จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายนะคะว่าด้านท้ายเนี่ยกว้างแค่ไหน แล้วก็จะอึดอัดไหมนะคะ เดี๋ยวโบจะทดสอบให้ดู ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายอ่านั่งได้สบายๆ อันนี้ขนาดเบาะปรับพับเอนลงมาเกือบสุดแล้วนะคะ คือเข่าโบก็ไม่ติดนะคะ ก็คือนั่งแบบสบายๆนะคะ ด้วยอ่ารูปลักษณ์อย่างโบก็คือสามารถนั่งได้ถึงสามท่านเลย แบบว่าไม่ต้องเบียดกันมาก แล้วก็นั่งสบายๆ แล้วก็หัวไม่ไม่ติดพื้นนะคะ ก็คืออันนี้นั่งได้เลยนะคะเอนสบายแล้วก็เบาะเราสามารถปรับ ตัวนี้ได้เลย โดยปกติแล้วอ่ะรถเก๋งเนี่ยจะมีแอร์แบ็กให้แค่คู่หน้า สอง จุด แต่เจ้าตัว Yaris Ativ คันนี้ มันมีแอร์แบ็กให้มาจนถึง สี่ จุดเลยนะคะ คือนี่เลยจะเป็นฝั่งคน นั่งด้านท้ายนะคะ อีก สอง จุดเพิ่มมาให้นะคะ เพื่อความปลอดภัย เท่ากับว่าคันนี้มีแอร์แบ็กสี่จุดด้วยกันนะคะ จะเป็นคอนโซลคู่หน้าแล้วก็ด้านท้ายอีก สอง จุด ก็คือบอกเลยว่าโอ้ครบฟังก์ชันเลยบอกเลยว่าปลอดภัยได้ความปลอดภัยด้วยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะกับรถที่โบมารีวิวมานำเสนอในสัปดาห์นี้บอกเลยว่าสวยและก็น่าใช้มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ อยากจะได้รถเก๋งนะคะไว้ใช้นะคะผ่อนสบายๆนะคะ ราคาประหยัดแล้วยังได้รถดีๆเอาไปใช้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย คือบอกเลยว่าอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรคือมันก็สวยขนาดนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่านะคะที่ลูกค้าสนใจเนี่ย พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ TOYOTA YARIS ATIV นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้สีขาวนะคะ แล้วมาวันนี้สัปดาห์นี้ราคาเป็นราคาที่พิเศษแน่นอนนะคะ จากหน้าป้ายเนี่ยเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าราคานี้ก็คือประหยัดแล้วนะคะ รุ่นนี้ราคาขายอยู่ที่ หกแสน กว่าบาทเลยนะคะ ตอนนี้คุณเหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์มีเงินเหลือกลับบ้านอีกแน่นอนนะคะ และผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ บอกเลยผ่อนสบายๆนะคะ ชิลๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดี ตอนนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่าอยากจะรู้เงื่อนไขสนใจก็ติดต่อกันเข้ามา และที่สำคัญเรายังมีออกรถในวันนี้นะคะขับสบายๆชิลๆไปเลยนะคะ ไปอีก เก้าสิบ วันเลยนะคะ ยังไม่ต้องผ่อนค่างวดนะคะ บอกเลยว่าชิลขนาดไหนออกรถไปก็คือได้ขี่รถแบบฟรีๆเลยนะคะ สาม เดือนเต็มๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้สีขาว ชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันเนี่ย บอกเลยว่าสวยมากนะคะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ